เอาละผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมเข้ามาใน อี พี ที่สองนะครับในเกมที่ชื่อว่า Revolution นะครับผม อี พี แรกผมยอมรับจริงๆนะครับว่าคลิปยาวมากขออภัยด้วยนะเพราะว่า เนื้อเรื่องนะครับมันก็ยาวจริงๆอะเนื้อเรื่อง ไอ้นี่ อี พี ที่สองแล้วผมจะเริ่ม ลงมากันนะผม เดี๋ยวออกเดี๋ยวขอลงก่อน ผมลงไม่ได้ เอ้ยเสียงดังยังอะ ดังไปไหม โอเค ผมลงจากใยไม่ได้ <laughs> สมแล้วที่เป็นสไปเดอร์แมน ว่าแต่การตั้งค่าอยู่ตรงไหน ฮีโร่บันทึก หัวข้อท้ายรับรางวัล คือผมอยากเข้าการตั้งค่าไว้ทุกคน คลัง ที่เก็บของเฮ้ยนี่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  ล็อกเก็ตคูณ โอเคโอเครู้แล้วรู้แล้ว เอ่อ แพ็กเกจเผด็จการ อ้อเผด็จการด้วยว่ะ ที่ไหนๆแล้ว ข้าจะแยกทั้งหมดและมีประโยชน์ส่งให้ข้าเลย แยกชิ้นส่วน เอาละได้ดูสิมีประโยชน์ขึ้นมาไม่ต้องขอบคุณข้าหรอก โอเคขอบใจนะครับและคุณ เข้ากันนะค่ะ ต้องไปปรับตรงกราฟิก เอ่อเกมกราฟิก ปานกลางสูง การแสดงผลหน้าจอสูง ความละเอียดสูง จัดการความร้อน สูงไหม สูงทั้งหมด การแสดงผลเอฟเฟกต์ทั้งหมด การแสดงผลเงา คือผมไม่เข้าใจ การตั้งค่าแบบง่าย ผมเอาประมาณปานกลางก็พอแล้วมั้ง อ่ะการแสดงผลหน้าจอ บัญชี เสียง โอเค ผมไม่รู้ว่ามันมันไม่ขึ้นให้ปรับแบบหกสิบ เอฟ พี เอส ไว้ทุกคน ผมต้องไปไหนนะ ผมต้องไปไหนนะ <laughs> ลืม เออ นี่เห็นไหม คุยกับแฮงค์ โอ้ มาแล้วเหรอ ยินดีที่ได้เจอเพื่อน ฉันคือแฮงค์พิมพ์ ผู้รับผิดชอบโอเมก้าไฟท์ เดี๋ยวรู้ฉันเรียกว่าเพื่อนได้ไหม ในโลกใบนี้เราเพิ่งเคยพบกันเป็นครั้งแรกก็จริง แต่ในมิติอื่นเรารู้จักกันมานานมากๆแล้วล่ะ ค่อยๆปรับตัวไปทีละอย่างสอง อย่างก็แล้วกัน งั้นก่อนอื่นเริ่มจากแผนคอนเจนต์อยู่ข้างนี่เป็นไงก่อน ผมต้องมาดูข้อมูลเลย โอ้สวย
Think I finally found a problem I can't solve with science alone.
ดูเหมือนว่าในที่สุด ฉันก็ได้เจอปัญหาที่แก้ไขวิทยาศาสตร์ไม่ได้นะสินะ
Earths from different dimensions have merged into
เพื่อนๆจากหลายมิติ ต่างมารวมตัวกัน
convergence.
Converger Converger
And even though we've slowed it down for now,
เอ อถึงตอนนี้ก็ชะลอนะ มันยังไม่จบลงหรอก
it's not the only way we can stop the process
วิธีเดียวที่หยุดมันได้
is by giving it everything we've got.
ก็มีแต่ต้องลองทำทุกอย่างที่ทำได้
I'm sure by now
ที่นี่คงเริ่มเข้าใจเกี่ยวกับ Convergence ขึ้นมาเลยนะ เรื่องนี้สามารถอธิบายให้ฟังแบบวิทยาศาสตร์ได้แต่ฉันจะพูดให้เข้าใจง่ายๆแล้วก็แล้วกัน นี่คือปรากฏการณ์ที่โลกต่างมิติทั้งหมดกำลังชนกัน ซึ่งถ้าโลกต่างๆปะทะกันก็มันก็ต้องมีฟังพังหลายอย่าง หลายคนต่างมีมิติและที่จะพยายามหยุดวน Convergence แต่สุดท้ายก็ต้องสูญเสียไปพร้อมกันทั้งโลก พวกเราสาพวกเราไม่รู้วิธีหยุดมันในการทำลาย แต่แต่อย่างในโอเมก้าไฟได้กำเนิดขึ้นมา เอิ่ม ตอนนี้ก็ดูปกติดีนะครับ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ
We were able to avoid
พวกเราคงไม่สามารถหนีจากสภาพแวดล้อมเป็นจริงความเลวร้าย ถ้าปราศจากการเสียสละ ก่อนที่โลกเราจะปะทะกันวิชั่นได้สามารถได้ใช้ความสามารถของตัวเองนะเทคโนโลยีของพวกเราก้าวหน้า เพราะเขาในหลายโลก โลกในหลายมิติ กันเป็นหนึ่งเดียวในที่สุด ซึ่งก็โลกยืนอยู่ พวกเราเรียกโลกนี้ว่าไพรมารี คุณวิชั่น
His sacrifice gave.
การเสียสละของวิชั่นมอบความหวังให้กับทุกคน ที่พวกเราสามารถวิจัยวิธีการคงสภาพของโลกใบนี้ได้ทั้งหมดก็เป็นเพราะเขา เราค้นพบความถี่เฉพาะการปล่อยมาจากของวิชั่น พวกเราขยายคลื่นความถี่นั้นเพื่อรักษาความสมดุลของโลก และทำให้เกิดความหมายเดียวกันเลยเสียสละความหยุด หนังวิชั่นเสียสละ <laughs> ตัวเองเขาก็คอยปกป้องเราเสมอ พวกเราสร้างวิชั่นมาในโปรเจกต์ พี อี จี บี เอ เพื่อเออแต่นั้นแค่วิธีการรับมือชั่วคราวเพราะโลกจากมิติอื่นกำลังเกิด Convergence ขึ้นมาเรื่อยๆและท้ายสุดโลกนี้ก็จะถ้ายังไม่สามารถหาวิธีหยุดมันได้โดยสมบูรณ์แล้วก็นะ นั่นก็จะเป็นพวกเราอีกครั้งต่อไป ดูเหมือนว่าผมเข้าใจแล้วล่ะ ถ้าปกป้องโลกใบนี้ได้ปกป้องโลกอื่นๆได้ด้วยสินะ รวมทั้งโลกที่ผมอยู่ด้วยไหมใช่แล้วเป้าหมายสูงสุดของพวกเราคือสาเหตุของ Convergence และหาวิธีเออแต่หาพังลง <laughs> คงนั้นสาเหตุรู้ต้องมารวมกันที่นี่ดูเหมือนว่าจะเข้าใจแล้วสินะ เดี๋ยวก็รู้อะไรมากขึ้นเมื่ออีกเมื่ออยู่นี่ ฉันต้องกลับไปทำงานแล้ว ถ้ามีอะไรสงสัยถามไปถามโทนี่สตาร์กอยู่ที่นั่น การพัฒนาของโลก โอ้ดูเขาผมปล่อยให้เขาโหนใหญ่ไว้ให้ผมเลยนะโอ้เกมนี้สวยมากอะทุกคน แต่มันแหลก กฎระเบียบของโลกใหม่ บทที่สอง
New Stark City.
New Stark City
My ultimate creation.
มันคือผลงานสุดยอด
Sure, I had a little help.
บวกกับความช่วยเหลือจากอื่น
But if it's got my name on it,
แต่ในเมื่อชื่อของ ฉัน ชื่อการเมืองก็หมายความว่าการรับผิดชอบของฉัน
that means it's my responsibility.
แฮงเรียก
Still,
แต่ต่อให้เป็นก็
I can't save the world alone.
ช่วย โลก นี้คนเดียวไม่ได้หรอก
That's where Hank comes in.
นั่นคือสาเหตุที่ทำงานร่วมกัน ผมจะพยายามอ่านให้เร็วๆนะทุกคน อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวร้ายผมว่า เห็นไหม มันจะมีสีแดงๆเว้ย ไวรัสกินเว้ย
And Fury gets some credit.
บางทีอาจจะต้องยกเครดิตให้ฟิลลี่ด้วย
What we've managed to build together
ทุกๆสิ่ง ทุกอย่างพวกเราช่วยกันสร้างขึ้น
is just about as perfect as it gets.
ใกล้เคียงกับ คำว่าสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว หืม ฟิลลี่สายหน้าวะ โคนี่โลกอ่ะเนี่ย ก้าวหน้ากับ อืม ก้าวหน้ามาก ชิบหายละ ไวรัสกิน เมืองนี้ถูกสร้างขึ้นบนคำโกหก แต่ถ้ากลายเป็นผู้ปกครองมัน ฉันจะทำให้มันสมบูรณ์ที่โดยไม่มีที่ติอีกครั้ง พวกเราต้องร่วมมือกันเท่านั้นถึงจะทำในสิ่งที่ต้องการ ความสมบูรณ์แบบ เอาตรอนนั่นแหละ ตัวร้ายมาอีกแล้ว แฮงค์อธิบายสถานการณ์ชั่วคราวของโลกใบนี้ให้ฟังแล้วใช่ไหม ตอนที่หมอนั่นบอกว่าคนใหม่รับคนใหม่เข้ามาจะไม่รับมือที่แข็งแกร่งแน่นอนว่าฉันจะไม่บ่นอะไรแบบนี้หรอก เพราะในช่วงเวลาในความช่วยเหลือ ช่วยโลกและปกป้องจักรวาลทั้งหมดนี้ไปด้วยจะเป็นเรื่องที่แตกต่าง เอาตอนเขาเองเขาถูกสร้างมาเพื่อการสิ่งนี้มันคอยช่วยเล็กๆน้อยๆระหว่างการที่ แต่ยังไงเถอะ ฉันนั้นว่าทั้งมิติและการจะขอทดสอบอะไรสักอย่าง ก่อนอื่นมาเริ่มจากสิ่งง่ายๆแถวๆนี้ ฉันพนันเลยว่านายจะทำให้หลงรัก สตาร์นิวซิตี้ แล้วก็อย่าลืมซะว่าเอาตอนเป็นระบบป้องกันเมืองนี้มันต้อง ว้าว เป็นพวกคุณเอาตอนพัฒนาสตาร์คได้มูลค่าทั้งหมดสุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ
We'll get answers to all your questions.
ใจเย็นเพื่อน ฉันจะเฉลยของทั้งหมดนะ พร้อมเมื่อไหร่ลงประกอบเครื่อง ถ้าเจอนิกฟิลลี่ก็ทักทาย แต่ว่าพวกเขาพูดทฤษฎีไร้สาระพอสมควร ผมขออภัยว่ะ เชื่อผมอ่านไม่ทัน รับทั้งหมดเลย
So, how's it
นิกฟิลลี่ เอาล่ะ
drafted?
รู้สึกยังไงที่การถูกเลือกในภารกิจที่อันตรายที่สุดในจักรวาล ขอแค่ตื่นตนตั้งสติให้ฉลุยในโอเมก้าไฟล์อ๋อ พิมพ์กับสตาร์คตั้งอัจฉริยะในเทคโนโลยีติวเท่านั้น แต่ความสามารถของพวกเขาก็ช่วย ถึงเป็นแค่การสังหรณ์ แต่ฉันก็เชื่อว่าปัญหาบางอย่างกับการใช้ เพราะงั้นฉันก็เลยต้องการคนที่วินิจฉัยทุกอย่างและอะไรแปลกขึ้นสามารถ ผมอ่านไม่ทันจริงๆว่ะ ผมไม่ไหวว่ะ มัน เออ เอา New Stark City โอ้โห สวยจัดเลยโลกอนาคตเนี่ย ว้าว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  ชืบ ทึบ มาแล้ว ศูนย์วิจัยโปลิโอ้ย ชึบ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  อะไรเนี่ย ผมต้องไปทำอะไร อ่ะมันมีภารกิจอยู่ตรงขวาบนอยู่ ชึบ ได้เวลาไปทักทายเพื่อนรักคนใหม่แล้ว เอาตรอนพวกนั้นสามารถทำตามคำสั่งที่ซับซ้อนได้ เอาตอนช่วยสแกนข้อมูลไบโอติกเพื่อฟาร์มเพื่อนใหม่ได้ แต่ทำให้ถูกใจนายหมดหมุน แต่ท่าน ถ้าไม่ก็บอกให้พวกมันถอยหลังไปอีกหน่อย เอาล่ะ ลองวางมือไว้บนโดรนสิ มันไม่มีอันตรายหรอก โดรนไหนอะ กำลังเชื่อมต่อกับโครงการพื้นฐานเครือข่าย อืม แปลกแฮะ มันควรทำตามคำสั่งแล้วแท้ๆ ปกติมันจะฟังคำสั่งมากกว่านี้จริงๆเลย ต้องลองตรวจสอบดูอีกหน่อยแล้วใครจะส่งที่เสียหายไปห้องวิจัย ตามบันทึกแล้วข้อมูลส่งไปที่คาริสราแผน ช่วยไปบอกข้อมูลมันอะไรเปล่าขึ้น บอกว่าโทนี่ไม่ค่อยปลื้มกับเรื่องนี้เท่าไหร่ ต้องไปบอก ผมต้องไปบอกเรื่อง กับ คนเฮ้ย ได้สูตรเหรอ เอาไหนดีอะทุกคน เอา อันนี้ดีกว่า เนี่ย เย้เท่ว่ะ อัพอะไรได้บ้าง เปลี่ยนรูปลักษณ์ นี่คือค่าพลังรูปคอสตูม สวมใส่อัตโนมัติ โก เปลี่ยนรูปลักษณ์ได้อะทุกคน B นี่ไง เย้เท่เลย ได้มาแค่เสื้อหมวกไม่มี เชี่ยเลยเนี่ย โอเค ผมไปก่อน เสื้อก็เท่แล้วผม Android ที่กำลังตื่นขึ้น เริ่ม มาทุกคน จะมาเล่นด้วยกัน ค่ะ เอาตอนนั้นเสียแล้วงั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ ฉันตรวจสอบขั้นตอนทั้งหมดแล้วนะ เอาตอนเคยคลั่งขึ้นมาแล้วทำลายผู้บริสุทธิ์หรือเปล่าบ้างครับ เอาตอนไม่เคยโจมตีใครนอกจากผู้ที่ลงทะเบียนในเครือข่าย ว่าเป็นการคุกคามดอกเตอร์พิมพ์กับคุณโทนี่ยืนคงยืนยันด้วยตัวเอง ถ้าคุณไม่เชื่อก็จะลองทดสอบดูหน่อยไหมคะ เฮ้ยผมกดเอาตอนความรักษาความปลอดภัยเฮ้ยผมลงไปกดข้ามมันนึงอะ อยากใส่เดียวไหมล่ะเอาตอนเอาไหมล่ะ สักทีไหมพวกเราอะ ว่าแล้ว มาดิอยากใส่เดี่ยวไหม อยากใส่เดี่ยวไหม รุ่นพี่รุ่นน้อง นี่ไม่อยากจะทำสักหน่อยนะ มันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยต้องมีบางอย่างผิดพลาดแน่ๆ ต้องหาควบคุมหรือได้ยินเอาตอนโจมตีพวกเจ้าหน้าที่อยู่ เพนใส่โค้ดต้องต่อวงจรไฟฟ้าเอาตอนทั้งหมดนี่ก็ช่างค่ะฉันจะป้อนโค้ดเดี๋ยวนี้ ต้องสู้เหรอเฮ้ย มาดี มาดี มาดีมาดี ตัวไหนเป็นตัวไหนเนี่ย ตัวไหนตัวไหนเนี่ยตัวไหนเป็นตัวไหนตัวไหนเป็นตัวไหนตัวไหนตัวไหนไวรัสกินหมดเหรอไวรัสกินหมดเหรอฮะฮะทำยังไงให้ไวรัสกินทำยังไงให้ไวรัสกินหมดทำยังไงให้ไวรัสกินหมด ทำยังทำยังไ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 ง เฮ้ยโอ้โหถ้ามึงจะสร้างมาทำ สร้างมาทำแปะอะไรเนี่ยสร้างมาทำลายตัวเองสมาชิกทุกคนเตรียมตัวการต่อสู้จากการเอาตอนทั้งหมดทั้งนี้ที่เห็นซะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยเสียอะไรใส่โค้ดลงไปในเอาตอนถึงเริ่มคุกคามขึ้นมาแบบนี้ โค้ดบังคับปิดการทำงานชั่วคราวนะคะแต่เป็นแทบจะ ไม่ฟังคำสั่งเลยค่ะเฮ้ยมาดิ มาดิ ไอ้เชี่ยโอ้โหเหี้ยมันเยอะชิบหายเลยทุกคน เดี๋ยวขอถอยมาก่อน เนี่ยล้วงหลังมันทำไมมันยิงแต่ปีเตอร์วะเนี่ย ปีเตอร์เก็บหมดปีเตอร์เก็บหมดปีเตอร์เก็บหมดปีเตอร์เมื่อปีเตอร์เก็บหมดปีเตอร์ ลากมากินในป่าลากมากินในน้ำลากมากินในน้ำใส่ไปดิใส่ไปดิมีอะไรใส่ไปหมดมีอะไรใส่ไปหมด <laughs> มีอะไรใส่ไปหมดเจ้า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 เฮ้ยทำไมโทนี่สตาร์คมายืนอยู่ตรงนี้มาเนี่ย ไม่กลัวอะไรเลยเอ้ยเดี๋ยวผมลืมกดปุ่ม control ปึ๊บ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  นี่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 โอ้มันตายยากจริงเหรอทุกคน เลือดผมเลยเจ็ดสิบเอ็ดแล้วเฮ้ย ผมจะตายห่าแล้ว <laughs> มันยิงผมอย่างเดียวเลย ตายยากจริงทุกคนเราจะเข้าไปบูแทน มาดิ มาดี มันใกล้ตายแล้วทุกคนดีนะโหลดทัน ตายไปหนึ่งละมาดิมาดิเอาตอนมาดิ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  ไปช่วยลุงโทนี่เอ้ยไม่ใช่ โทนี่สตาร์ค โอเย โอเย มาดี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 ครับมาดีครับมาดีครับ มาดีครับ มามาดีครับมาดีครับ ปีเตอร์เก็บหมด โอ้โห จะเยอะไปไหนวะเนี่ย เนี่ยไวรัสครับไวรัสขึ้นสไปดี้อันไต โห ไอ้ที่กูยอมใจ ช่วยยิงพี่ชายมาดิ ไม่ไหวแล้วทุกคน ยิงใหญ่ไปก่อน ไม่ไหว เยอะ เยอะมาก เยอะมาก เยอะมากทุกคน เยอะมาก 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 เยอะมากเลย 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 ถอยก่อน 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 มา เริ่มเข้าใหม่ มันมีโล่ปะ มันมีโล่นะ มันจะฟันเหรอ จะฟันเหรอ มีโล่ มีโล่จะฟันเหรอ มาดิ มาดิ ผมไม่ยอมแพ้ว่ะ ผม ผมไม่ยอมแพ้ว่ะ ผมมาจุดจุดนี้ครับ ผม ผมพัฒนาครับ ผมสไปดี้ สไปเดอร์แมน ตีดิ มาดิ มาดิ มาดิครับ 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 โอ้โห โทนี่สตาร์กมีแค่ถุงมือก็เก่งได้เนี่ย แถมตายยากด้วย มาจัดการไอ้ตัวใหญ่ก่อนเลยนี่ หึ หึ ฮะ ตะขาบแล้วไม่เงาอะ ฮะ เฮ้ยเอ้ยเชียละ มาดิ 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 ใส่ไปหมด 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 มาดิ มา มา come on เฮ้ย ผม <laughs> กดรัว ถึงฉันจะยังไม่ตั้งตัวดี แค่ตรงนี้ต้องขอเริ่มช่วย นั้นให้เร็วที่สุดละ ถือว่าเป็นช่วง กดทดลองก็แล้วกัน เหนื่อย บอกตรง เหนื่อย เหนื่อยมาก <laughs> คลิปนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ อี พี สอง ขอสั้นๆนะครับ คงจะพอแค่นี้ก่อนนะครับผม อี พี สอง จะไม่มีอะไรมากไปดูกัน เดี๋ยวผมขอ สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับ อี พี สอง เดี๋ยวผมขอไปศึกษาหรือว่าอ่านอะไรก่อนนะครับผม สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ